เพราะตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ย ก่อนหน้านี้เนิน 745 ที่เราพูดปั๊บวันรุ่งขึ้นเขาไปบอมเลยถูกไหมฮะซึ่งจริงอ่ะไม่ใช่เพราะเราหรอกเพราะทหารเนี่ย
อืม ครับใช่ครับ อืม
เขาให้พูดได้แล้วเขาต้องจัดการมันเนิน
อืม
745 เรา
อืม
ยังไม่สามารถที่จะปิดมันได้แต่เราบอมมันไปเรียบร้อยแล้ว 745 อยู่ที่
ครับ อืม อุบลราชธานี
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมผมไม่ทวนย้ำ ไปดู EP ย้อนหลังแต่กำลังจะบอกว่าวันนี้เรากำลังพูดเรื่องสัตตโสมกับเนิน 400เอ๊ะไม่แน่ใจมีภาพเนิน400ไหมกับสัตตโสมต้องเป็นแผนผังหรือเปล่าทีมงาน
อืม อืม
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้น่าสนใจนะเพราะว่าอะไร คือคุณผู้ชมจำเนิน350ได้ใช่ไหมที่เราเคยนำเสนอไปเพราะประเด็นคือเขมรเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
อืม
ยังไงก็ตาม350 ก่อนหน้านี้รู้สึกพลโทพงศกรรอดชมพูเป็นคนวิเคราะห์ว่าเนิน350เนี่ยสุดท้ายถ้าไปดูเรื่องสันปันน้ำดีไม่ดีเนี่ย
ครับ อืม อืม
เขมรมันจะอ้างว่าคือของมัน
ครับ
แล้วสุดท้ายเราอาจจะต้องคืนก็คือเนิน 350ไป
อืม ครับ
แต่แน่นอนเมื่อเราคืน เนิน350ตาควายเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
ครับ
ตาควายถึงแม้จะเป็นของเราเนี่ยนะฮะแต่โอกาสที่วันข้างหน้ามันฟื้นแล้วกลับมารบเราก็มีโอกาสอีก
อืม
จริงๆเคยมีผังเรื่องสัตตโสมด้วยใช่ป่ะ
อันเนี้ยเนิน400ที่วันนี้ก็คือถ้ามีคลิปออกมาก็คือเป็นการไปร้องเพลงชาติเนิน400เนี่ยก็คือสามารถพิชิตได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทหารไปร่วมร้องเพลงชาติกัน
มีเสียงป่ะขอฟังนิดนึงเนิน400แล้วเดี๋ยวจะไปสัตตโสม
อืม
อง แนการร่วมชาติของแน่ ประหยัด ชาติของเรา เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตอนเราคนหนึ่งนี้ ก็เพราะกระดูกของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญ ของแรกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสายชีพเพื่อชาติ ประเทศไทย
ส่วนหนึ่งที่เนิน 400 ถูกไหม
อืมใช่ครับ
แล้วกำลังจะบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะที่น่าสนใจเลยก็คือว่าทหารเราก็ขาขาดเป็นรายที่ 11 คำถามก็คือตอนนี้เขมรเนี่ยเอาจริงถึงมันถอนตัวออกไปเนี่ยนะฮะ แต่อาวุธก็คือ PMN 2 ของมันเนี่ยเกลื่อนมาก
ใช่ครับ อืม
แล้วไม่แน่ใจว่าวันข้างหน้าเราจะมีบาดเจ็บอีกหรือเปล่าเอาสั้นๆก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะวันนี้เราถาม2คนว่า
อืม
เฮ้ยถ้าสมมติเราขาขาด12เนี่ยเรายิงมันทิ้งเลยได้ไหมตอนนี้เพราะในเมื่อเดี๋ยวมันจะมีประเด็นเรื่องมันจะเอาสัตตสมคืนแล้วมันขู่จะรบกับเราอย่าลืมนะเมื่อกี้นั้นเหล่าทัพกับอาจารย์ปณิธานพูดตรงกันไม่เหล่าทัพทหาร
อืม อืม ครับ อืม
ว่ามันจะเล่นเรารอบ3 ปรากฏว่าวันนี้เรื่องลูกระเบิดเนี่ยที่มันฝังเอาไว้มันก็โคตรแสบเหมือนกันคำถามคือเราจะตอบโต้มาได้ไหมก็ในเมื่อเป็นลูกระเบิดใหม่ที่มันฝังแล้วน้องทหารคนปัจจุบันคือรายที่11 ปรากฏว่าเสโหน่งเอาสั้นๆเสโหน่งเนี่ยก็คือพลโทพงศกรบอกว่าในข้อตกลงยุติยิงเนี่ยยุติยิง72ชั่วโมง
อืม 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 ครับ อืม อืม อืม
ยังต้องร่วมกันเก็บทุ่น
ทุ่นระเบิด
ทุ่นระเบิดหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดฝ่ายไทยไม่มีความจำเป็นต้องโจมตี
อืม
ก็คือห้ามโจมตีเพราะประเด็นก็คือเราต้องรักษาสันติภาพเพราะเราตกลงกันแล้วว่าหยุดยิง
อืม ครับ ครับ
มันจะไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เราเคยลงนามว่าให้มันไปเก็บกู้ทุ่นระเบิด
อืม
แต่ตอนนั้นมันก็มีการขาขาดเกิดขึ้นแต่เรายิงกับมันเนี่ยก็เพราะมันยิงเราก่อน
อืม อืม
ส่วนครั้งนี้ถามว่าเรามีความจำเป็นไหมก็เพิ่งลงนามแป๊บๆเอาขาขาดอีกแล้ว
ครับ
เห็นบอกอย่าพึ่ง
ใช่ครับ
อย่าพึ่งเพราะเข้าใจว่าเขมรมันก็จะโต้ว่าอันนี้เป็นของเก่า
อืม
และถ้าเรายังพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยแน่นอนมันก็จะไปฟ้องนานาชาติ
อืม
เสโหน่งถึงบอกว่าอย่าเพิ่งไปตอบโต้
ครับ
แต่ผมอยากให้ฟังคนนี้เลยดีกว่าอย่างรวดเร็วเดี๋ยวดึกเกินไปพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์
อืม
อันนี้ก็ hardcore มากท่านรังสีบอกยิงแม่งเลยเอาไม่ใช่ไม่มีแม่งโทษทีโทษทีถ้าไม่มีแม่ผมพูดด้วยอารมณ์ผมเอง
ครับ
ยิงมันเลยตอนนี้มาทำเราขาขาดยิงได้เลยตอนนี้
ใช่ ตัวของพลเอกรังสีบอกแบบนี้บอกว่าถ้าเกิดเราเหยียบกับระเบิดอีกอันนี้ก็คือเขาละเมิดแล้วอันนี้มองต่างจากตัวของพลโทพงศกร
ต่างกันลิบนี่ทหารทั้งคู่นะ
ใช่ ครับ
อีกคนนึงบอกยิงเพราะเปิดแนวรบได้เลยตอนนี้
อืมใช่ฝ่ายกัมพูชาจริงๆแล้วมันก็ผิดข้อตกลงเลยถ้าเราเหยียบแล้วเราเจ็บเราขาขาดอีกกัมพูชาเขารู้อยู่แล้วนี่เขาวางทุ่นตรงไหนรู้ดีที่สุดอย่างน้อยๆกัมพูชาต้องเข้ามาร่วมมือกับไทยไม่ให้เหยียบหากทหารไทยของเราเหยียบได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกฝ่ายไทยสามารถโจมตีตอบโต้กัมพูชาได้เลยเพราะมันมีกฎบัตรสหประชาชาติข้อที่51เราได้รับความชอบธรรมอยู่แล้ว
เพราะนั้นยิงได้แต่เราไม่ยิงนะ
ยิงได้ อืม
ถูกไหมไม่รู้ว่าจะมีมากขึ้นกว่านี้ไหมแต่เราภาวนาว่าอย่ามากเลย
ยัง ครับ
แต่ท่านก็มองน่าสนใจนะเพราะพลเอกรังสีบอกว่าหลังปีใหม่ใช่ป่ะ
อืม
ยังไงก็ลบ
ครับ
มีเสียงพลเอกรังสีนะฮะว่าซัดได้เลยตอนนี้
อืม
ก็คือตามที่เราตกลงกับกัมพูชาไว้คือหยุดยิง72 ชั่วโมง นะครับ แล้วก็ มันจริง ๆ แล้วการเก็บกู้วัตถุระเบิดมันเป็นบันทึกข้อตกลงที่มีมานานแล้ว แต่กัมพูชาเนี่ยไม่ปฏิบัติ นะกลับวางเพิ่ม นะส่วนทางเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะเคลียร์ ทุ่นระเบิดพวกนี้ไว้นะครับ เราเคลียร์มาเยอะแล้ว นะครับ แต่ว่าที่ทหารเราเหยียบเนี่ยเป็นการวางใหม่ตลอด นะ เราสามารถตอบโต้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะไอ้ทุ่นระเบิดพวกนี้จริง ๆ แล้วถ้ากัมพูชามันมีความจริงใจอ่ะมีการหยุดยิงแบบนี้แล้วมีบันทึกข้อตกลงว่าให้ช่วยกันเก็บกู้วัตถุระเบิด มันต้องชี้ให้เรา ว่าวัตถุระเบิดน่ะตรงไหนตรงไหนถูกไหมครับ เพราะมันเป็นคนวางมันรู้อ่ะ นะฮะ
แต่นี่ถ้าเราเหยียบอีกแสดงว่าเอาคุณไม่ให้ความร่วมมือคุณก็ไม่ได้บอกคุณไม่ได้
ถูกก็
เอางี้แสดงว่าตอนนี้ถ้าเราจะเปิดฉากเราเปิดได้แต่เอาแหละเราติดข้อตกลง
อืม ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าเขมรเนี่ยมันน่าจะพร้อมรบกับเราจริงๆเพราะว่ามีการวิเคราะห์ว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่ใช่ไหมมันอาจจะเปิดฉากกับเราอันหนึ่งคือเรื่องถนนที่มันเพิ่งทำสดๆร้อนๆคือพระวิหาร
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ถามว่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยอีกอันหนึ่งลองดูภาพตอนมันบูรณะถนนมาหน่อยเนี่ยนะที่มันโดน
อืม
F16 เราไปเนี่ยแล้วก็ปืนใหญ่ของเราไปพระวิหารหลายท่านคงทราบนะผมไม่เล่าซ้ำแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าเอาจริงมันก็ทำไวมากนะถนนเนี่ยแป๊บเดียวมันเกลี่ยดินเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมฮะ
อืม ใช่ครับ
คำถามคือมันทำไวขนาดนี้คือมันพร้อมจะเปิดกับเราอีกใช่ไหม
อืม
เจอไหมครับภาพพระวิหารฮะ Army Military Force เขาลงเอาไว้เอาเปิดภาพนี้ขึ้นมาก่อนครับทีมงานไวนิดนึงนี่ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เป็นยังไงไอ้
ก็คือภาพเนี่ยมันจะเห็นลักษณะก็คือเขาเรียงลำดับเวลามา27ภาพซ้ายและภาพกลาง
มีเสียงป่ะหรือเป็นดนตรี
อันนี้น่าจะเป็นดนตรีแล้วนะฮะ
ดนตรีห้ามเปิด
เนี่ยซ้ายกับกลางเนี่ยจะเป็นภาพก็คือวันที่ 27 ที่มันมีการหยุดยิงหลังหยุดยิงประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็ลงพื้นที่ไปเส้นทางนี้ก็คือเส้นทางที่จะขึ้นมุ่งหน้าไปเขาพระวิหารปรากฏว่ามันถูกระเบิดลงแล้วก็พังหมดเลยเส้นทางถูกตัดขาดซึ่งเราก็บอกว่าเราจะตัดขาดเส้นทางนี้ปรากฏภาพขวาก็คือ 28 ธันวา 8 โมงเช้าจะเห็นว่าเขามีการซ่อมแล้วผ่านไปยังไม่ถึง1วันอ่ะ
โอ้โหมันโคตรไวคุณผู้ชมฮะ
เออ
มันคือมุมหนึ่งเนี่ยท่านอย่าไปขำมันอย่างเดียวเหมือนพวกเราขำนะ
อืม
แสดงว่าการพยายามที่มันจะตีเราเนี่ยมันสูงมาก
อืม
แล้วเราหยุดยิงมันก็ซ่อมเลยใช่ไหม
ครับ
ด้วยความเคารพอย่าหาว่า บ้านของคนไทยที่ระเบิดลงอ่ะปัจจุบันยังไม่ซ่อมให้เขาเลยเขมรถนนมันพังอ่ะมันซ่อมวันเดียวเลย
ครับ อ่า
อันนี้พูดแทนชาวบ้านหน่อยเถอะอันนี้ฝากรัฐเดี๋ยวรัฐต้องไปดูแลเขาหน่อยนะวันนี้โคตรน่าสงสารเลยสระแก้วก็ดีหนองจานก็ดีใช่ไหมศรีสะเกษก็ดีอุบลก็ดีสุรินทร์ก็ดีบุรีรัมย์ก็ดี
อืม
ปรากฏบ้านอ่ะพังทั้งหลังแล้วกลับมาวันแรกด้วยวันนี้
อืม ครับ
ทุกคนหมดตัวหมดเลยแล้วทุกคนพูดตรงกันหมดนะตอนที่ on air ในลุยชนข่าวช่อง8ไปดูย้อนหลังก็ได้ ไม่รู้ติดต่อใครใครจะมาซ่อมเขมรถนนมันบึ้มทีเดียวมันเกลี่ยเรียบร้อยเลย
อืม ครับ
แต่ก็อย่างว่าบางคนบอกไอ้พุทธมึงจะไปเปรียบเทียบได้ไงอันนี้มันถนนที่มันจะใช้รบอ่ะก็ถูกแต่ประเด็นคือถ้าบ้านเราเร็วหน่อยให้กำลังใจคนที่บ้านบึ้มเนี่ย
อืม ครับ
ผมว่าจะดีกว่านี้
อืม
อ่ะถูกไหม มันเกลี่ยเสร็จปรากฏคำถามก็คือเราประท้วงมันได้ไหมถ้าเรากำลังระแวงมันเพราะเมื่อกี้นี้ก็ประเมินว่าหลังปีใหม่เดี๋ยวมันจะตีเราอีกปรากฏว่าท่านกนกพลโทกนกเนตะคเวชนะบอกเราประท้วงมันไม่ได้เพราะซ่อมถนนไม่ได้อยู่ในข้อตกลง
อืม ครับ ครับ ใช่ครับ
เหมือนเราเหมือนกันถ้าถนนเราพังเพราะ BM 21มันเราก็ซ่อม
อืม
จะไปประเมินว่ามันกำลังจะลบกับเราไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องแฟร์กับมันด้วยแต่แน่นอนแหละทางความมั่นคงก็ประเมินว่า
อืม
ไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้ละถูกป่ะแสดงว่าเองรีบคือโดยหลักเนี่ยถ้าบอกประเทศมันไม่มีเงินเนี่ย
อืม อืม
แต่แปลกไหมเส้นส่งยุทโธปกรณ์เนี่ยมันรีบทำมาก
ครับ
ถูกป่ะอ่ะก็คิดในแง่ดีคือมันอาจจะกลัวไทยตีมันแต่ถ้าคิดในแง่ร้ายคือมึงกำลังจะลุกต่อใช่ไหมเพราะหลังปีใหม่โดนมาแล้วนี่
อืม อืม อืม
ฟังเสียงพลโทกนกหน่อยฮะประท้วงมันไม่ได้นะฮะเรื่องนี้
ไม่ใช่ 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 เราต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ้ถนนเนี่ยมันเป็นถนนที่ขึ้นส่งกำลังบำรุงให้กับทหารที่อยู่บนปราสาท นะในเมื่อมันขาดก็ต้องรีบซ่อม ผมบอกแล้วเลยบอกว่าเขาเอารถแบ็คโฮเนี่ยมาซ่อมเนี่ยนะ ทหารไทยทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ <laughs> นอกจากอะไร A4 <laughs> ใช่ไหมแค่นั้นเองอ่ะนะ
ก็คือรถแมคโคร
มันไม่เหมือนกันในห่วงการสู้รบกันยังไม่หยุดยิงถ้าห่วงการสู้รบยังไม่หยุดยิงมึงมากูก็ยิงใส่ ใช่ไหมมันต่างกันนี่ไง
ก็คือแน่นอนว่าเขาซ่อมเนี่ยเพื่อที่จะซ่อมเส้นทาง
<laughs> เพื่อให้เขาใช้ได้ถูก ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเผื่อเขานะ ขนของขึ้นไปเนี่ยมีรถบรรทุกขนขึ้นไปเราห้ามอะไรเขาได้ไหม
อืม
ห้ามไม่ได้
คุณผู้ชมครับแต่แน่นอนเราก็ประมาทมันไม่ได้เหมือนกันกลับมาตรงนี้ล่าสุดคุณพวัชชูเอมใช่ไหมเป็นแอดมินเพจเรื่องเกี่ยวกับอาวุธพูดชัดเจนที่มันรีบซ่อมคือมันกำลังทำทางเพื่อเติมกำลังใช่ไหมไอซ์
อืมใช่ครับ อืม อืม ใช่ครับ ก็คือตัวคุณภวัชชูเอมบอกว่าที่มันซ่อมเร็วขนาดนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันซ่อมหลังจากหยุดยิงแล้ว
อืม
แล้วถามว่าทำไมเขาถึงเร็วเร็วเพราะหนึ่งเราไม่ได้ไปกดดันอะไรเขาแล้วไง ถ้าก่อนหน้านี้มันพัง
อื ม
อย่างเช่นเราไปบอมสะพานเขาเนี่ยเขาซ่อมไม่ได้
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดซ่อมอีกไทยก็อาจจะตีอีกก็ได้ เรากดดันเขาได้
เออจริง
แต่ช่วงเวลานี้เขารู้อยู่แล้วว่าบนอากาศก็ปลอดภัย ไม่มีใครมาโจมตี เพราะมันเป็นช่วงหลังหยุดยิง แล้วถามว่าการไปซ่อมเนี่ยไอ้ที่ว่ารวดเร็วแบบนี้มันก็อยู่ในมาตรฐานที่สามารถซ่อมได้นั่นแหละ แล้วเชื่อว่าการซ่อมครั้งนี้เพื่อจะเปิดเส้นทางเติมกำลังขึ้นเขาพระวิหาร
เพราะข้อตกลงไม่ได้ห้ามเติมอาวุธ
ใช่ฮะ
เพราะเราห้ามเคลื่อนย้ายกำลังพลถูกป่ะอยู่ตรงไหนต้องอยู่ตรงนั้นแต่ถ้ากำลังพลเขาอยู่ตรงนั้นเขาจะอาวุธเข้ามา
ถูกต้อง อืม ใช่
ก็ได้
อาวุธเข้าได้
อ้าว
ขนอาวุธอะขนได้
แล้วถนนแบบนี้คือเอางี้มันก็เหมือนกับแค่รถเนี่ยวิ่งได้
อืม
มันทำให้รถวิ่งได้ก่อนเพราะไม่ได้ห้ามเติมอาวุธส่วนปราสาทพระวิหารแน่นอนที่ระเบิดแบบนี้มันต้องรีบทำเพราะมันคือจุดยุทธศาสตร์ที่ดีของมันที่สุดถูกป่ะไอ้
ใช่ อืม ใช่ครับ จุดนี้มันจะอยู่สูงก็คือสูงข่มกว่าภูอื่นๆ โดยเฉพาะภูมะเขือ ภูมะเขือเนี่ยยังอยู่ต่ำกว่าตัวของเขาพระวิหาร ซึ่งเบื้องต้นเองกัมพูชาเขาก็จะมีจุดสูงจุดนี้แหละที่ได้เปรียบกับเรา เขาจึงจำเป็นต้องมีการเร่งซ่อมทางขึ้นไป และถ้าเกิดเขาไม่ซ่อมถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะกลายเป็นว่าฐานทัพของเขมรจะโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวก็คือกองกำลังก็อยู่ข้างบนก็อยู่ไป ข้างล่างก็ขึ้นไม่ได้ ข้างบนก็ลงไม่ได้เสบียงก็ส่งไม่ได้
อ๋อ
อะไรก็ส่งไม่ได้
ต้องรีบทำ
ต้องรีบทำฮะ
แต่ต้องระวังนะฮะเพราะมันจะเติมอาวุธ
อืม
ซึ่งก็แน่นอนไปสอดรับกับเรื่องไอ้เครื่องบินหรือไม่ฟังเสียงคุณพวัฒน์ฮะ
อืม
ซ่อมถนนที่เขาเข้ามาทำเนี่ยเขาทำในช่วงที่หลังจากหยุดยิงแล้วถูกไหมครับนั่นหมายความว่าไม่มีการยิงกดดันทั้งจากทางกองทัพบกแล้วก็ทางกองทัพอากาศเพราะฉะนั้นการซ่อมพวกนี้ครับมันไม่ได้ยากเลยแล้วก็ถ้าถามว่าเขาซ่อมเร็วๆไหมผมมองว่าเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่ามันหลังการหยุดยิงแล้วก็มันไม่ได้ซ่อมยาก ถ้าถามผมว่าถ้าจะทำให้ได้ผลจริงๆอ่ะผมคิดว่าสะพานเนี่ยได้ผล นะครับเพราะสะพานเนี่ยกว่าจะซ่อมเสร็จกว่าจะรถใหญ่ผ่านได้กว่าจะยานเกราะผ่านได้เนี่ยใช้เวลา นะครับคือการหยุดยิงนะครับเรามีข้อกำหนดว่าห้ามเติมกำลังถูกไหมครับแต่เราต้องแยกก่อนห้ามเติมกำลังกับห้ามเติมอาวุธ คนละข้อกัน เติมกำลังเนี่ยหมายถึงกำลังทหารหรือยานเกราะหรือใดๆก็ตามที่จะขึ้นไปแต่การที่จะลำเลียงกระสุนลำเลียงอาวุธลำเลียงลูกกระสุนจรวดขึ้นไปเนี่ยถ้าถามว่าผิดข้อตกลงไหมมันก็ไม่ผิดถ้ามองตามคำพูดเลยนะครับตามคำพูด1 ต่อ 1ผมมองว่าไม่ผิดเพราะว่าเราเองก็มีสิทธิ์ที่จะทำตราบใดที่เราไม่ได้เสริมกำลังทหารหรือนำยานเกราะต่างๆเข้าไปเพิ่มเติม เพราะว่าบนพื้นที่เขาพระวิหารเนี่ยที่เราเห็นล่าสุดก็คือถูกทำลายไปเยอะ นะครับถูกเราโจมตีและทำลายไปเยอะมากเพราะว่าเขมรเอามรดกโลกไปทำเป็นฐานทัพ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายเลยครับที่จะจัดการกับฐานทัพที่เป็นภัยคุกคามกับเรา จุดสูงข่มที่สุดในบริเวณนั้นครับ พอๆกับภูมะเขือนะครับภูมะเขือเนี่ย ต่ำกว่าเขาพระวิหารนิดนึงไม่เยอะนะครับแต่เขาพระวิหารต้องเข้าใจว่าจากการตัดสินของศาลโลกนะครับปี 2505 เนี่ยมันเป็นของกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับจุดนั้นก่อนว่าตรงนั้นอ่ะมันคือของกัมพูชาเขาจะทำอะไรก็ได้ แต่ทันทีที่เขาเอาไปตั้งฐานทัพนะครับเพราะมันก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเขาถ้าเราสังเกตเนี่ยเขาตัดถนนขึ้นสู่เขาพระวิหารเนี่ยหลายเส้น นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องตัดถนนก่อนเพื่อโดดเดี่ยวฐานทัพบนนั้นก่อนให้เขาไม่มีปืนใหญ่ไม่มีกระสุน อาหารน้ำขาดแคลนแล้วเราถึงจะทำการได้โดยง่าย ครับเขาต้องรักษาพื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่เขาพร้อมที่จะเอาไว้ฟ้องชาวโลกว่าไทยโจมตีเขาทั้งที่เขาเอาอาวุธเข้าไปตั้งเอง มีความเสี่ยงครับพื้นที่วัดแก้วถ้าเราดูในแผนที่ครับพื้นที่วัดแก้วค่อนข้างต่ำน่าจะต่ำกว่าเขาพระวิหารเยอะ อาจจะต่ำที่สุดในบริเวณนั้นนะครับจุดที่เป็นอิทธิพลจริงๆน่าจะเป็นห้วยตามาเลียซึ่งตอนนี้เราก็สามารถที่จะมีอิทธิพลเหนือพื้นที่นั้นอยู่ในส่วนของกองทัพไทย
ครับแล้วกลับมาตรงนี้น่าสนใจคือวันนี้พลเอกรังสีแกวิเคราะห์ไว้หลายเรื่องมากคือจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แหละแต่ว่าไอ้เรื่องโดรนเนี่ยดันพูดตรงกันหมดเลยอาจารย์ปณิธานก็ใช่ใช่ไหม
อืม ครับ อืม
มีพลเอกรังสีก็ใช่
ครับเซโน
เสโหนงก็ใช่คือทุกคนพูดเรื่องอาวุธที่มันกำลังขนเข้ามาแล้วคำถามคือถ้ามันได้อาวุธที่ดีขึ้นแล้วมันได้ยุทธศาสตร์ก็คือที่ดีขึ้นถูกไหมฮะนั่นหมายความว่ามันจะพร้อมที่จะเปิดฉากกับเราแน่ๆถนนมันก็ทำ
อืม ครับ
ล่าสุดพลเอกรังสีฟันธงเลยว่าหลังปีใหม่
อืม
ยังไงมันมาแน่ๆใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่ากรณีที่มีการหยุดยิงตรงนี้และกัมพูชาเองก็รับยื่นเรื่องเกี่ยวกับการหยุดยิงมาด้วยถามว่าหยุดยิงนี่ถามว่าเพื่ออะไรกัมพูชาต้องการแค่ซื้อเวลาเพื่อจะไปเติมยุทธภัณฑ์ยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อรอหลังปีใหม่จะกลับมารอบที่3กับเรา
นี่ไง โอ้โหตายหาละ
อืม
แล้วล่าสุดเนี่ยจริงมันมีรายงานข่าวนะเล่าให้ฟังเห็นบอกว่าฮุนเซนเนี่ยคือมันจะขอต่อรองกับเราว่าถ้าไม่อยากให้เปิดฉาก
อืม
มันขอให้เราเปิดด่าน
อืม
เพราะเงินของมันก็คือเงินจากค้าขาย
ครับ
และประเด็นผู้ชมรู้ใช่ไหมฮะด่านที่ปิดเนี่ยไปคาสิโนมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะแล้วเงินมันก็ไม่มีเงินมันไม่มีเนี่ยเห็นบอกว่าเอาจริงคือถ้ามันไม่รู้จะเสียอะไรละเพราะฉะนั้นก็คือมันก็คงจะ
อืม
deadline กับเราก็คือให้เราเปิดด่าน
อืม ครับ
ซึ่ง ถ้าไม่เปิดมันก็คงประเมินว่าอาวุธมันพร้อมแล้วก็คือเรื่องโดรนที่มันขนกันมาเนี่ยนะฮะแต่ยังไงถึงแม้เราจะเจ๋งกว่าก็จริงอ่ะคุณผู้ชมฮะแต่เราต้องนึกนะว่าศักยภาพคนของเราอ่ะในพื้นที่เนี่ย
อืม อืม
วันนี้เราส่งเสริมทหารนึกออกใช่ไหมแต่ถ้าลองนึกมุมกลับว่าเกิดมันมีรอบ3จริงๆ
อืมอืม
คุณผู้ชมฮะความรู้สึกคนเนี่ยที่เขาต้องเข้าออกพื้นที่เนี่ยอย่าลืมนะมันจะไม่เหมือนเดิมเพราะครั้งก่อนเนี่ยจำได้ใช่ไหมหลายท่านนักวิชาการบอกว่าเขาให้ไฟเขียวทหารเลยว่าเฮ้ยคุณต้องซัดมันให้จบนะ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยที่เขมรเนี่ยมันอาจจะขู่เราเรื่องเปิดไม่เปิดถ้าไม่เปิดมาลบต่อเพราะมันก็คงคิดว่าเดี๋ยวถ้าสมมติมีการลบคนไทยคราวนี้อาจจะตำหนิทหารหรือเปล่าหรือรัฐบาลหรือเปล่าว่าทำไมไม่จัดการให้จบวะครั้งก่อนหน้านี้
อืม ครับ
มันก็รู้ทีของเราเหมือนกันแต่เชื่อว่ามันจะเริ่มเปิดก็คือหลังปีใหม่
หลังปีใหม่นี้แน่ๆ
แต่ถ้าสมมติมันไม่เปิดนะพลเอกรังสี เลือกตั้งเนี่ย <laughs> ท่านซวยเลยนะท่านนะท่านซวยเลยนะ เอ้าลองฟังเสียงท่านหน่อย
ใช้คำพูดกัมพูชาเนี่ยผมจะบอกให้คุณอย่าใช้คำว่าเป็นห่วงว่ามันจะวางหรือว่ามันจะ ละเมิดข้อตกลงยิงเราก่อนคือเราจะต้องเตรียมตัวที่จะตีโต้ตอบมันทันทีครับแล้วรอบนี้จะต้องเอาให้หนักกว่าเดิม เพราะว่าถือว่ากัมพูชาเนี่ยไม่เข็ดหลาบ คือคุณต้องยอมรับว่าการที่กัมพูชายอมเจรจาหยุดยิงเรา72 ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นการจำนนของมันเพราะว่าหนึ่งเรายึดคืนพื้นที่ ได้เกือบ 100% นะพื้นที่ที่มันลุกล้ำอธิปไตยเรามาเพราะฉะนั้นเนี่ยกัมพูชาเสียหายมากรอบนี้ที่ปะทะเรา18 วัน มันถึงต้องจำยอมที่จะเซ็น72 ชั่วโมงแต่ผมเชื่อว่าเล่ห์เหลี่ยมของจิ้งจอกเฒ่าเนี่ยมันก็คือว่า หยุดเพื่อปรับแผน แล้วก็ซื้อเวลาถูกครับก็เอาอันนี้มันละเมิดเรามาเนี่ย เกือบ700 ครั้งแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นกัมพูชาเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้หรอก แต่นี่เราเนี่ย เอาในส่วนเจรจาบอกหยุดยิง72 ชั่วโมง เราก็ต้องมีการเตรียมการใช่ครับแล้วปัจจุบันที่ผมรู้มาในเขตจังหวัดอุบลราชธานียังมีการยิงปืนเล็กอยู่เลยตอนนี้ ที่ผมได้รับรายงานเลย จากคนที่อยู่บริเวณนั้นอ่ะ ก็นี่ครับมันก็อยู่ที่ว่าแบบนี้คือรัฐบาลเนี่ยที่เราผ่านมาเนี่ย เราจะชอบคือ ยึดการเจรจาเป็นหลักแต่การตอบโต้ทางทหารเนี่ยถือว่าครั้งนี้เอาถือว่าเราใช้มาตรการทางทหารเชิงรุก แต่ผมเชื่อว่ายังไม่พอก็ทั้ง MOU 43 44 นะทั้งบันทึกข้อตกลง
สั้นๆคำถามก็คือว่าถ้ามันจะตีเราตอนนี้ปีใหม่ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
แล้วมันมีโดรนด้วยวันนี้เราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันเอาไว้ก่อนไอ้
อืม ครับ
ว่าโดรนเนี่ยเอาจริงคือมันน่าจะเป็นโดรนซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นว่าบินขึ้นมาพรึบเลย250ลำเนี่ยคือมันสอดแนมอยู่
อืม ใช่ครับคือวิธีการจะดูยังไงสำหรับโดรนที่ว่าเนี่ยคือตัวของคุณจัญญวัฒน์หรือว่าพี่เคนเนี่ยฮะ
ทีมงานเปิดภาพเมื่อกี้ไอ้โดรนที่ ของคุณไทยกรก็ได้ที่กำลังสงสัยว่าเป็นโดรนที่มันจะใช้นักรบรับจ้างเนี่ยมาและเป็นโดรนที่ถูกพัฒนาแล้วที่เอามาจากเบลารุสเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
โดรนภาพของคุณไทยกรนะครับที่เขาเอาลงไว้
อืม
แต่ไอ้โดรนเล็กๆๆที่บินตามชายแดน250ลำเนี่ยน่าจะเป็นพวกสอดแนมก่อนถูกป่ะ
ครับใช่
ล่าสุดคุณจัญญวัฒน์เนี่ยชาติอนุรักษ์เป็นนายกสมาคมอากาศยานไร้คนขับประเทศไทยแกวิเคราะห์ว่ายังไงนะไอ
อืม อืม คือแกมองแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราจะสังเกตโดรนเรื่องเกี่ยวกับโดรนว่ามันเป็นโดรนสอดแนมหรือว่าโดรนกามิกาเซ่โดรนติดอาวุธที่ว่าเนี่ยคือลักษณะการบินหรือขนาดมันจะแตกต่างกันกรณีถ้าเกิดเป็นโดรนติดอาวุธหรือว่าโดรนพลีชีพเนี่ยโดรนเนี้ยมันจะมีลักษณะบินก็คือบินแบบใกล้กับบินแบบไกลคือลักษณะการบินมันจะไม่บินวนอยู่กับที่ซึ่งวนอยู่กับที่เนี่ยคล้ายๆนั่นคือบินสอดแนมแต่ถ้าบินเพื่อจะโจมตีคือมันจะมุ่งหน้าตรงไปเลยหรือมันจะหยุดตรงไหนมันจะไปที่เป้าหมายตรงจุดนั้นการบินจะต่างกัน2ขนาดก็ต่างกัน ถ้าดูจากการรบครั้งก่อนเนี่ยก็คือ ตัวของโดรนพลีชีพจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่า เพราะต้องแบกอาวุธแบกหัว RPG มา แต่ถ้าเป็นโดรนสำหรับสอดแนมเนี่ยลักษณะมันจะคล้ายๆกับโดรนบ้านที่เราเล่นกันนี่แหละ ก็คือเป็นขนาดที่ค่อนข้างจะเล็ก
ไอ้ภาพกลมๆดำๆเมื่อคืนเนี้ยจ้ะ
ถูกต้อง
เปิดอีกรอบที่ทีมงาน
อืม
โดนสอดแนมครับ
ครับ
นี่อันนี้ใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบสอดแนม
ใช่ใช่ อันนี้คือความแตกต่างกัน และอีกอันหนึ่งที่จะต่างก็คือถ้าโดรนเนี่ยเข้าใจว่าคงโดรนถ้าเป็นโดรนยุทธวิธีหรือโดรนพลีชีพเนี่ยมันจะเป็นโดรนที่ใช้เชื้อเพลิงคือน้ำมัน เสียงมันจะดังกว่าปกติ
อ๋อใช่
คือดังกว่าแบตเตอรี่
เวลามันบินเข้ามาเนี่ยอันนี้โดนอะไรนะ
ใช่ โดรนถ้าเกิดเป็นโดรนยุทธวิธีฮะคือโดรนทางการทหาร
อ๋อ
อันนี้จะเสียงดังกว่าปกติ มันจะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เหมือนโดรนทั่วๆไปที่จะเงียบ แล้วก็ส่วนไฟเนี่ยอันนี้สังเกตไม่ค่อยได้หรอกเพราะไฟเนี่ยมันแล้วแต่ไปดัดแปลงจะเปิดหรือจะปิดก็ได้
แล้วแกวิเคราะห์ไหมว่าน่ากลัวไหม
คือถามว่าน่ากลัวไหมแกบอกว่าน่ากลัวนะเพราะว่าส่วนใหญ่อะโดรนที่ว่าเขามีการสั่งเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ต่างมาสั่งมาจากต่างชาติทั้งนั้น
น่ากังวล
อันนี้ก็ต้องลักษณะก็คือไม่รู้ว่าเราเองก็กวดขันในการสั่งเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่เอาไม่รู้แหละว่า เขมรน่ะเขาก็สั่งตรงเข้ามาให้ที่ประเทศเขาได้เช่นเดียวกันเพราะมันมาจากเมืองนอกมันไม่ได้มาแบบต้องสั่งผ่านเมืองไทย
เพราะฉะนั้นเรื่องโดรนก็จะเป็นจุดที่ต้องระวังอยู่
ครับ
นะครับอย่างน้อยๆถ้ามันรู้ว่าสอดแนวก็คือมันล็อกเป้า
อืม
พอล็อกเป้าเสร็จมันก็เอาไอ้โดรนที่มันได้มาจากเมืองนอกนั่นแหละจะมาซัดเราอีกเนี่ยนะฮะ
เปิดก็ได้ปิดก็ได้นะครับเปิดเนี่ยเพื่อให้ผู้บังคับได้มองเห็นนะครับปิดครับอย่างแรกถ้าเป็นโดรนติดอาวุธนะครับส่วนใหญ่โดรนพวกนี้เนี่ยก็จะ มีระยะการบินที่แบบ มีทั้งใกล้และก็ไกลด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่จากที่เราดูในการปะทะนะครับถ้าจะเป็นโดรนที่ติดอาวุธเนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบบางอันก็จะมีติดระบบหัวระเบิด RPG บ้างนะครับบางอันก็จะมีการติดพวกอาวุธขึ้นบินบ้างนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้จากลักษณะตัวลำมันจะใหญ่กว่าปกติ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโดรนสอดแนมเนี่ยลักษณะการบินของมันก็จะบินวนอยู่ในตำแหน่งเดิมๆซ้ำๆที่เราเห็นในข่าวเนี่ยเห็นบอกว่ามีบินเป็นหลายร้อยลำถ้าหลายร้อยลำในเวลาเดียวๆกันเนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะใช้เทคนิคที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าโดรน swarming หรือโดรนที่บินแบบเป็นฝูง นะครับซึ่งเป้าหมายของการบินเป็นฝูงเนี่ยก็มีหลากหลายมีทั้งคือเป้าหมายในการก่อความวุ่นวายมีเป้าหมายในการใช้ในการควบคุมเพื่อหาข่าวก็ได้นะครับหรือ
คุณผู้ชมครับและที่มันบินเนี่ยที่น่าตกใจคือกับตอนนี้มันบินสัตตโสม
อืม
แล้วทำไมต้องพูดเรื่องสัตตโสมสัตตโสมเมื่อกี้ไอ้เนิน400ที่เราไปปักธงใช่ป่ะก็คืออยู่ใกล้กันถูกไหมไอ้
ใช่ครับ อืมถูกต้องฮะ
สั้นๆเลยครับ พลโทพงศกรรอดชมพูจะว่ายังไงก็ตามแต่ผมก็เชื่อว่าข้อมูลที่แกมีก็ต้องฟังเอาไว้ เห็นบอกว่าสุดท้ายมันจะเอาคืน
ครับ
ถามว่าทำไมมันต้องเอาคืนสัตตโสมเพราะมันยังเชื่อมั่นว่าถ้ามีการปักเรื่องเขตแดนสัตตโสมคือของมันใช่ไหมไอ้
อืม อืม ใช่ครับก็คือเบื้องต้นเองเนี่ยตัวของเสโหน่งก็เลยบอกเอาไว้แบบนี้บอกว่ากรณีที่บอกว่าไทยเรายึดเนิน400กับเขาสัตตโสมได้แล้วเนี่ยมองว่าการสถาปนาพื้นที่เนิน400ขึ้นมาลักษณะก็คือมันเป็นชะง่อนหน้าผาเราต้องยึดเพื่อไม่ให้กัมพูชาขึ้นมาข้างบนได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่สามารถคาดเดาพื้นที่ได้เลยว่าสุดท้ายแล้วพื้นที่นี้จะเป็นของใครกันแน่เพราะเส้นแบ่งมันค่อนข้างจะทับซ้อนกันอยู่และเราถือแผนที่กันคนละฉบับ
โอ้โห คือพูดง่ายๆคือตอนนี้เราอย่างแรกคือสถาปนาเอาล่ะถ้าเราเชื่อเป็นเราต้องอยู่ตรงนั้นนะเพราะถ้าเราไม่อยู่เขามาทันทีเลยถูกไหมฮะคือตอนนี้กำลังพลจะต้องเทไปยังจุดลบแต่ก่อนเราไม่เคยอยู่ตาควายถูกป่ะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
แต่ก่อนเราไม่อยู่เนินนะ350แต่ก่อนเราไม่เคยไปอยู่ตรงพลานหิน8ก้อนถูกไหมวันนี้คุณต้องกลับไปอยู่ให้หมดเพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมและตรงจุดนี้มันเป็นจุดสูงเราไล่มาลงเขาไปเดี๋ยวมันก็จะขึ้นแล้วมันก็จะอ้างว่าเส้นเขตแดนตรงนี้ยังตกลงกันไม่ได้
อืม ครับ อืม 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 ครับ
ยังไงก็ตามตอนนี้สิ่งที่มันน่ากังวลเนี่ยถ้าฟังเสียงของ350 เขมรมันจะเอาคืนแน่ๆเอาคืนในนี้ลบยังไงมันก็แพ้เราแต่ประเด็นคือมันจะใช้วิธีการก็คือเรื่องเกี่ยวกับเขตแดน
อืม อืม อืม
ซึ่ง350คือจุดที่ถ้าเราให้มันเนี่ยแล้วเราไปอยู่ตาควายเนี่ยวันไหนลบกันต่อเนี่ยมันก็จะยิงเราอีกถูกป่ะ
อืม ครับ
ส่วนเนินนี้ก็เป็นเนินสูงเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สถาปนาคือปักหลักอยู่นี้ปักธงแล้วถอยออกเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาแทนที่เราอีกเหมือนกัน
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นท่านก็เลยใช้คำว่าพื้นที่ตรงนี้วันข้างหน้าถ้าปักปันเขตอาจจะต้องคืน
ใช่
ถูกไหม
แต่แกแนะนำบอกว่าทางออกที่ดีก็คือเราเนี่ยจบปัญหาคือไม่ต้องเอาเขมรมาร่วมในการปักปันเขตแดนกับเราเอานานาชาติประเทศอื่นมาเป็นตัวกลางในการปักปัน
มันพูดได้แต่มันยาก
อืม ครับ
เราคุยเรื่องเขตแดนระหว่างไทยเขมรแล้วเราไม่เอาเขมรเข้ามานานาชาติเขาคงไม่มาการันตีให้เราหรอกเพราะมันไม่มีความชอบธรรมฟังเสียงให้หน่อยฮะเพราะตรงนี้อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องคืนพวกมันหรือไม่
อืม ครับ อืม
คือจริงๆเนินสำคัญทั้งหมดเนี่ยยึดได้มาหลายวันแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยเป็นช่องทางที่จะขึ้นมาเท่านั้นเอง แล้วก็โดยที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเนินเนี่ย ที่ยึดแล้วทั้งหลายแหล่เนี่ยจุดไหนเป็นของไทยบ้างจนกว่าจะตีเส้นด้วยเรดาร์ จนกว่าจะมีเส้นที่ชัดเจนว่าเป็นของใครนะครับแต่การที่เรายึดเนินเนี่ยเขาเรียกว่าการยึดทางยุทธวิธีไม่ใช่เรื่องของการแบ่งเส้นพรมแดนยึดไว้ก่อนแล้วก็มาคุยกันในข้อตกลงคือทุกทั้งสองฝ่ายหยุดอยู่กับที่ใช่ไหมแล้วก็หยุดอยู่กับที่แล้วก็ยึดคลองไว้จนกว่าจะมีการตีเส้น เมื่อตีเส้นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพรมแดนแล้วก็จะมีการหยุดยิงได้อย่างถาวรยั่งยืน ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นเนินไหนก็ตาม อยู่ที่ยุทธวิธีมันจบแล้วนะหยุดยิงเนี่ยคือจบแล้วไม่ต้องเป็นห่วงโดยเฉพาะยิ่งที่อยู่ทางอีสานใต้เนี่ย มันเป็นภูเขาดังนั้นเมื่อยึดแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาเนี่ยยากมาก แต่ถ้าจะมีปัญหาการแย่งชิงพื้นที่อีกก็น่าจะเป็นทัพภาคหนึ่งที่เป็นพื้นที่ราบเท่านั้น หรือเขากลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือใช้กำลังเต็มที่ในการบุกขึ้นไปบนเขาอีกรอบหนึ่งอันนั้นก็ต้องว่ากันอีกรอบซึ่งเป็นไปได้ยากผมเชื่อว่าต่อไปเขาน่าจะใช้โดรนใช้อะไรต่างๆเนี่ยบินจากระยะไกลเพื่อความปลอดภัยของเขามากกว่า เราไม่ได้บอกว่าคืนหรือไม่คืน ถ้าเป็นของเราเราก็รักษาไว้ถ้าเป็นของเขาเราก็ต้องให้ไป หลังจากตีเส้นที่ถูกต้องตามแนวสันปันน้ำแต่เนินที่ยึดเนี่ยต้องเข้าใจว่าเป็นการยึดทางยุทธวิธีบางครั้งเราจำเป็นต้องเข้าไปในพื้นที่ของเขาเพื่อที่จะยึดไม่ให้เขาเนี่ยเข้ามานั่นอีกเรื่องหนึ่งเป็นคนละประเด็นกันเป็นเรื่องการปฏิบัติการทางยุทธวิธี
นี่อันนี้ก็น่าสนใจ
อืม
ทางยุทธวิธีเนี่ยเราต้องเข้าไปเพื่อกันเขา แต่เมื่อตกลงเรื่องเส้นเขตแดนถ้าไม่ใช่ของเราก็ต้องคืนเขา
อืม
แต่ประเด็นคือมันจะเอาแค่แผนที่เราจะเอาเรดาร์ใช่ไหม
ครับ อืม
เพราะนั้นมันก็ไม่ตรงกันอีก ฮะน่าจะยังอีกยาว สั้นๆ เรื่องที่ว่าเขาจะขู่รบกับเราโดยการที่ให้เปิดพรมแดน
อืม ครับ
เอาสั้นๆแล้วกันเมื่อกี้นั่นแหละเสโหน่งเป็นคนวิเคราะห์เรื่องนี้ เห็นบอกว่าเราเองเนี่ยน่าจะต้องใช้จีนให้ช่วยเหลือเราแล้วตอนนี้
อืม ใช่ครับ ก็คือเบื้องต้นเองเนี่ย ที่เขาจะมากดดันเราตัวของเสนงก็มองนะว่ารบรอบ3อาจจะมีในปี69ก็คือปีหน้าเนี่ยแหละหลังปีใหม่เหมือนกันแต่ไม่ได้ระบุว่าช่วงไหนแต่แกบอกว่าแบบนี้ว่ามันอาจจะเกิดการเหมือนลักษณะคือยื่นข้อเสนอต่างๆไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนฮุนมาเน็ตบอกให้เราเปิดด่านแล้วพอเราไม่เปิดปุ๊บมันก็เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วก็เกิดการเปิดฉากรบรอบครั้งต่อไปก็คือครั้งที่3เกิดขึ้นได้ส่วนที่บอกว่าจีนจะเข้ามามีผลเนี่ยล่าสุดก็คือตัวเสนงเนี่ยเราคุยก่อนที่จะมีผลออกมาก็คือวันนี้
โห ตรงกันหมดเลย ท่านศรีหศักดิ์
ทางชายท่านศรีศักดิ์ไปพบกับตัวของท่านรัฐมนตรีของจีนแล้วก็มีรัฐมนตรีของทางกัมพูชาด้วยไปพบกันล่าสุดก็เห็นว่ามีการพูดคุยตกลงกันเห็นว่าจีนเนี่ยก็อยากจะให้เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ให้กลับมาเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆพัฒนากัน
เพราะฉะนั้นจีนอาจจะมีส่วนไปคุยกับทางกัมพูชาเพราะว่าจีนเองก็ลงทุนไว้ที่นั่นเยอะถูกไหมฮะและจีนก็เพิ่งส่งเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ยุทธภัณฑ์นะแต่ส่งเรื่องเกี่ยวกับ
ในอนาคต ใช่ ครับ การช่วยเหลือทางมนุษยธรรมฉุกเฉิน
มนุษยธรรม เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องพึ่งจีน
ครับ
ในการช่วยเพื่อจะได้หลังจากนี้คือถ้าไม่รบก็คุยกันเรื่องเขตแดนให้จบ
ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ 25 บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อย ผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง